ติ๊กต็อก ยาเสพติดพูดกันมานานแล้ว ผมนี่เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการการฟอกเงินและยาเสพติดสภาผู้แทนราษฎรเป็นโฆษกอนุกรรมาธิการนะ ฟันธงตรงเปรี้ยงเลยว่าสภาแห่งนี้ต้องสอบสวนไล่ออกยึดทรัพย์ผู้พิพากษา ที่มีคำพิพากษาศาลฎีกาไม่ยึดทรัพย์ราชายาเสพติดซึ่งต้องโทษประหารชีวิต ไอ้รัฐสภามันปิดไมค์ผมเลยอะครับท่านที่เคารพ ยาเสพติดมีพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ง่ายที่สุดเลยถ้าตำรวจไปจับ ว่าทรัพย์สินของผู้ต้องหารายใดเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้คณะกรรมการสั่งให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้นั้น ถ้ามีกรณีความจำเป็นเร่งด่วนเลขาธิการอาจสั่งให้มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของผู้ต้องหาไปก่อนแล้วรายงานให้ทราบ ทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องสงสัยอำนาจอยู่ที่คณะกรรมการเลขาธิการปปส คำถามว่ายาเสพติดในคณะกรรมาธิการการปกครองตำรวจตอนผมเป็นนักวิชาการและเลขานุการเราสรุปชัด ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังยาเสพติดคือนักการเมืองระดับชาติ นักการเมืองระดับท้องถิ่นข้าราชการชั้นสูงของประเทศที่มีอำนาจมากรวมทั้งองค์กรอิสระ และก็ที่มันระบาดมาก ไม่ยอมหยุดหย่อนก็ประชาชนอยากรวยทางลัด ใช้กระบวนการพวกนี้ค้ายาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราก็ออกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน แค่สงสัยว่ามันเป็นสมบัติที่เกี่ยวพันกับยาเสพติดเช่นบ้านผบทบบ้านผบตร สองร้อยห้าสิบล้านแบบของจากทิพย์ของลูกยอดเนี่ยยึดเลยครับปปง ยึดไม่ได้ว่าสรุปว่าเขาค้ายาเสพติดนะแต่สงสัยว่าทรัพย์สินนั้น พัวพันกับการสีเทา กระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัญชาติขุนสา เป็นนายจันต่างตระกูลให้สัญชาติฉีเจสันให้สัญชาติตู้ห่าวเร็วๆนี้นะเราไปฟังแต่ชูวิทย์กันอย่างเดียวพระราชบัญญัติสัญชาติสองห้าศูนย์แปดมาตราสิบสองเขียนชัดเลยว่าไอ้ปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองคณะกรรมการสัญชาติเสนอให้รัฐมนตรีลงนามพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอยู่มาเก้าปีให้สัญชาติตู้ห่าววันนี้อัยการสั่งฟ้องตู้ห่าวฟอกเงินและยาเสพติด ถามว่าคนให้สัญชาติรับผิดอะไร มันไม่รับผิดอะไร เพราะฉะนั้นสวปัญญาอ่อนสวนางกำนันมันได้กี่คะแนนนี่สวแสนคะแนนจากประชาชนในหน่วยเลือกตั้ง พูดลั่นไปหมดเลยครับ ไอ้สื่อมวลชนสกปรกนรกธาตุมันไม่ขยายมันไปขยายอมัดอเค อะไรก็ไม่รู้ชื่อก็แปลกอ่ะไม่ใช่นายจันต่างตระกูลไม่ใช่นายธีรชัยวานิช <laughs> มา